บ่อน้ำนั่นนะ วันนั้นเหม็น ไอ้ในบ่อนั่นน่ะมันเหม็น ไปเดินไปดูเห็นแต่เป็ดเต็มดู เป็ดตายเป็ดเน่าเป็ดตาย ไม่ใช่เป็ดล้วนๆไอ้เอาใครเอาเป็ดมาทิ้งไว้ตรงนี้เอ๊ะทำไมไม่เอาไปทิ้งไปให้มัน แล้วเป็ดใครก็มารู้เป็ดตายเต็มหนองน้ำอยู่
อืม
แล้วมันจะเอามาทิ้งตรงนี้ทำไมทุกคนมันเหม็นจริงๆเลยโยมไม่ใช่ว่ามันก็เหม็นจริงๆนั่นแหละ
อืม
เป็ดล้วนๆไม่ใช่เป็ดล้วนๆเลยมันเอ๊ะอันยังไงวะมัน ได้ 2-3 วันแล้วแหละอาจจะ แต่ว่าเอ๊ะมันเหม็นก็รู้สึกผมก็รู้สึกตัวเลยทำไมมันเป็นยังไงเนาะเหม็น มันเหมือนมันเหม็นจริงๆเนี่ยมันเหมือนเหม็นจริงๆเนี่ย
แล้วหลวงปู่จะแปลความว่ายังไงดี
อ้าว จะแปลอะไรจะแปลเป็นแปด เป็ดมันก็เป็นแปดเนาะไม่เป็นอะไร
เป็ดเป็นแปดจ้ะ
เป็ด8 7 8 1 8 0ไปเลยเนี่ย
อืม
ลักษณะแบบนี้
อืม
8 7 8 1 8 0ลักษณะไปแบบนี้แหละ
อืม
มันตายเนาะมันเน่ามันก็จะไปเป็นหนึ่งน้ำก็จะเป็นหนึ่งมันก็จะ น้ำมันก็เป็นหนึ่งตายมันก็จะเน่าก็เป็นศูนย์เลือดเป็ด8 1 8 0 8 7ไปแบบนี้มันจะยังไงมันจะเป็นหวยไหมมันเป็นอะไร ฝันเป็นหวยมันเป็นฝันอะไร
ขอบคุณปู่ขอนแก่นมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ดร.แต๋วเคยเล่าความฝันของปู่ขอนแก่นไว้ใน EP 439 นะคะ แต่วันนี้ก็ได้คำตอบที่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยจะมาเล่าความฝันของปู่ขอนแก่นใหม่นะคะ ปู่ขอนแก่นเคยแปลความไว้ว่าเป็ดก็คือ 8นะคะ เป็ดเน่าก็คือ 80 81 80 1ก็คือน้ำน้ำก็คือเน่านะคะแบบนั้นนะคะแล้วทีนี้เป็ดเน่าเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะคะ มันจะเกี่ยวกับการเมืองเหมือนแบบการเมืองน้ำเน่าอย่างนั้นนะคะ การเมืองน้ำเน่าอย่างนั้นอ่ะก็จะมีเลข14นั่นแหละเป็นสัญลักษณ์นะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ทีนี้ดร.แต๋วก็จะมาบอกเลยนะว่า วันเน่าดร.แต๋วบอกเลยนะคะว่า ฝันของปู่ขอนแก่นเนี่ยหมายถึงวันเน่าวันเน่าก็คือวันเนาวันเนาก็เป็นวันสงกรานต์วันสงกรานต์นะคะ ก็คืออย่างนี้ เป็ดตายเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสงสาร สงสารก็คือสงกรานต์สงกรานต์ก็คือ วันที่13 14 15นะคะ13 14 15ตรงกับวันสงกรานต์นะคะวันสงกรานต์แป๊บนึง นี่เลยนะคะวันสงกรานต์ของประเทศไทยเรานะคะ13 14 15เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะเพราะว่าวันสงกรานต์กับวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาวันอาสาฬหบูชานะคะ ตรงกันเลยนะคะสำหรับปี 2565 นะคะเป็นวันที่ตรงกันเลยนะคะ13 14 15 สงกรานต์แล้วก็ อาสาฬหบูชาเข้าพรรษานะคะ13 14 15เหมือนกันเลยนะคะปีนี้จะเป็นเรื่องที่แบบเหมือนมหัศจรรย์เลยนะคะ เป็ดเน่าก็คือวันเนาเลยนะคะเลข14นะคะดร.แต๋วแบบเอาง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ข้างบนก็คือ825นะคะ825แล้วทำไมถึงว่าเป็น825ทำไมไม่เป็น7887เพราะว่าการเน่าเหม็นเนี่ยเน่าเหม็นนะคะก็จมูกนะคะจะเป็นการรับรู้นะคะรับรู้ดมกลิ่นนะคะจมูกก็คือเลข7นะคะเลข7เนี่ยดร.แต๋วบอกว่ามันเมื่องวดที่แล้วมันมีเลข7แล้วนะคะมันมีเลข7ดังนั้นงวดเนี้ยงวดที่จะถึงเนี่ยอาจจะไม่มีเลข7นะพอไม่มีเลข7ปุ๊บ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ5บวก2ไงคะเป็น7ดร.แต๋วเจอแบบนี้มาประจำเลยนะคะเนี่ยไอ้ตรงที่บอกว่า แต่ละคนก็จะบอกว่า87 87นะคะจริงๆอ่ะมันก็คือ87นั่นแหละแต่ปรากฏว่าพอหวยออกปุ๊บมันเอาเลขมาบวกกันเพื่อให้ได้เป็น7อย่างนี้ไงคะดร.แต๋วกลัวจะเป็นแบบนั้นไงกลัวนะคะอันนี้คือผิดถูกยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ก็คืออยากจะเล่นเลข14กับเลข825เนื่องจากว่า อันนี้คือ8อันนี้รวมกันแล้วคือ7ก็เลยเป็น87นะคะ ผิดถูกยังไงก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่าหวยจะออกเลขอะไรนะคะแล้วก็ ที่แปลความฝันเนี่ยก็ไม่ได้ผิดแผกไปจากคนอื่นเลยนะคะเพราะว่าคนอื่นเขาก็แปลความฝันว่ามี79นะคะมี78อะไรอย่างนี้นะคะอันเลขพวกเนี้ยไม่ผิดปกติเลยนะคะไม่ผิดปกติแต่จะอยู่ที่ว่าหวยจะออกเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มีเลข9เนี่ยเลข9มีนะคะแต่ดร.แต่ว่ามันไม่น่าจะอยู่เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะคะมันอาจจะอยู่เลขหน้าๆนะอาจจะอยู่เลขหน้าๆนะคะไอ้พวก79นะคะอาจจะเป็นผู้นำไงอาจจะเป็นนำนะคะแต่เลขที่น่าสนใจก็คือ825ที่เป็นเลขท้ายๆนะคะแล้วเลข14เนี่ยเลข14นะคะแล้วพอดู พอดีนะดร.แต๋วมาดูนะเลขอันนี้ก็คือเลขของคุณแม่ประทวนก็ค่ะแม่ประทวนนะคะ เผาวันที่14นะคะแล้วก็เกิด 2482 ดรแม่ดร.แต๋วนะคะแล้วก็ แม่ก็เสียชีวิตปี 2552เนี่ยมันเหมือนแบบเลขเหมือนของคุณแม่ประทวนเดะเลยนะคะเนี่ยเลขเดะเลยนะคะแล้วก็คุณแม่ประทวนก็เกิดวันที่4นะคะเดือน5เนี่ยมันเหมือนเดะเลยนะคะเนี่ยเดะเลยก็เลยเอาเลขของแม่ก็แล้วกันเนาะ เอาเลขของแม่ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ